Enjoy it, let's do it. Come and take a look around. Enjoy it, let's do it. This isn't radio.
สวัสดีค่ะ ดนตรีสีสัน Modern Entertain วันนี้มาพูดถึงสองสาวคู่หูกระแสสุดปังที่ดังในช่วง covid -19 ระบาดแบบไม่มีอะไรกั้นพวกเธอได้เลยนะคะ นั่นก็คือสไปรท์บาบาบิและหยาดพิรุณนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะทาง Facebook YouTube และแอปพลิเคชัน TikTok ต้องบอกว่าดังปังเวอร์มากๆเลยนะคะ งั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักจากสไปรท์บาบาบิกันก่อนค่ะสไปรท์เริ่มแจ้งเกิดจากการทำ reaction เวทีนางแบบและนางงามกับไบรอัน แล้วก็เริ่มเป็นที่พูดถึงมากขึ้นจากเพลงบ้างที่ทั้งคู่ร้องไว้ด้วยกันในเพลงบ้างนั่นเองนะคะ ใครได้ฟังก็ต้องร้องตามแล้วก็ติดหูเอามากๆเลยทีเดียวสำหรับเพลงนี้นะคะ บวกกับท่าเต้นที่เป็นที่จดจำนะคะ การร้องเพลงที่หน้าตาตลกขบขันแต่ก็น่ารักทำให้เพลงนี้ส่งผลให้สไปรท์เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมาก จนกระทั่งสไปรท์ได้เริ่มทำช่องของตัวเองค่ะ แล้วก็มีรายการคอนเทนต์ต่างๆมากมาย แต่ที่ทำให้เธอดังระเบิดสุดๆ นั่นก็คือลีลาการแนะนำตัวที่เป็นตัวของตัวเองในรายการของเธอนั่นเองนะคะ ใครที่ได้ดูแล้วก็ต้องหัวเราะเสียงดังออกมาแน่นอน ด้วยความน่ารักสนุกสนานและตลกโปกฮาของเธอ ส่งผลให้เธอมีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ ถัดมาสาวหยาดพิรุณอีกหนึ่งสาวอารมณ์ดีที่มีคำพูดติดปากว่าว่าไป ในรายการที่ถ่ายกับสไปร์ลีลาการพูดคำนี้ของสาวหยาดพิรุณถูกอกถูกใจชาวโซเชียลเป็นอย่างมาก มีคนใช้คำพูดนี้เลียนแบบเธอในโซเชียลกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ
อย่างนี้คือ taste ฝรั่งมาก
ว่าไป ว่าไป เฮ้ยไม่เชื่อกันได้ไง
โต๊ะอื่น
ว่าไป
และล่าสุดความปังของสาวหยาดพิรุณยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ เพราะเธอได้ร้อง cover เพลงว่างแล้วช่วยโทรกลับของลิเดียในสไตล์ของเธอเองค่ะ ซึ่งปล่อยออกมาได้ไม่กี่วันเท่านั้นทำเอาเพลงนี้ยอดวิวพุ่งสู่หลักล้านวิวได้ในระยะเวลาอันสั้นด้วยความตลกความสนุกจาก MV ทำเอาหลายๆคนขำกรามค้างกันมากมายเลยทีเดียวนะคะ เป็นกระแสที่พูดถึงในโซเชียลอย่างรวดเร็ว จนหลายๆคนได้นำเพลงนี้ไปเล่นในแอปพลิเคชัน TikTok กันมากมายกระแสความแรงส่งผลให้ original ตัวจริงอย่างลิเดียสรันรัตน์ถึงขั้นมาคอมเมนต์เรียกเสียงฮาจากแฟนๆได้เป็นอย่างมาก ใครที่ยังไม่ได้ดู MV เพลง cover เพลงนี้จากหยาดพิรุณรวมถึงลีลาการเปิดรายการแนะนำตัวของสไปรท์บาบาบิและลีลาการร้องเพลงบ้างห้ามพลาดนะคะ ต้องลองไปดูกันค่ะ คลายเครียดได้เป็นอย่างดีแน่นอน
ปลาปลาบะบะบิบิบะบะบิบิบะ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 บ้างสไปร์บะบะบิบิบะบิบิบะบะบะบิบิบ้างนะคะสไปร์บาบาบาบีบาบาบีบาบีบาบาบีบ้างจ้าสไปร์บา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 บีบีบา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 บ้างนะคะ
ฉันต้องบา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 งไปบางเฮ้ย บางบางไปบางเกบางบางไปบางละบางบางไป
No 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 oh, และไม่ว่างจริงๆอะไรว่าอะไรหรือว่ามีคนอื่น
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ความตลก ความสนุก และความน่ารักของทั้งสองคน ถือว่าเป็นนัก entertainer ที่สุดยอดมากๆเลยนะคะ แถมทั้งคู่ยังเป็นสาวเหนือกันด้วยค่ะ อย่าลืมไปติดตามทั้งสองสาวไว้ รับรองอารมณ์ดีไม่มีเครียดแน่นอนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ดนตรีสีสัน Modern Entertain เราจะมีสกู๊ปบันเทิงให้ได้ติดตามกัน ทั้งจากศิลปินไทยและต่างประเทศ มาอัปเดตด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Enjoy it, let's do it. Come and take a look around. Enjoy it, let's do it. This isn't radio.